รู้หรือไม่พี่ซึเนโอะเคยทำให้พี่โดเรม่อนและพี่โนบิตะแค้นจัดจนโดนบำบัดด้วยภาพลวงตา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตอนที่มีชื่อว่าชุดทานุกิ ในตอนนั้นพี่ซึเนโอะของเราเนี่ยกำลังอวดกล้องถ่ายภาพตัวใหม่ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ที่ลานกว้างกันอยู่ แต่พี่แกก็ด้านไปแกล้งแปลงร่างให้กับพี่โดเรม่อนและพี่โนบิตะเป็นทานุกิ จนพี่โดเรม่อนของเราเนี่ยเดือดจัดจนตัวแดงกล่ำ ส่วนพี่โนบิตะของเราเนี่ยก็ถึงขั้นซึมจนน้ำตาไหลลาด ก็เลยทำให้พี่โดเรม่อนและพี่โนบิตะเนี่ย tag team กันสะสางหนี้แค้นกับพี่ซึเนโอะ และในจังหวะนั้นพี่ซึเนโอะของเราเนี่ยก็กำลังจะชะตาขาด เพราะตนเองกำลังจะโดน the gang โดเรม่อนเพ่งพลังจิตเนรมิตภาพหลอนใส่ และคนที่โดนสะกดก็ด้านสติหลุดชุดใหญ่ จนวิ่งวนไปวนมาอยู่หลายรอบ และในที่สุดพี่ซึเนโอะของเราก็บุกเข้าไปเล่นใหญ่ในบ้านน้องชิซุกะแบบไม่รู้ตัว แล้วก็เข้าใจผิดจนวิ่งไล่กันออกมา แต่สุดท้ายก็โดนทัวร์ลงเข้าเต็มหน้าจนตาสว่างในที่สุดนั่นเอง